ตัวนี้ก็เป็นคอมเพรสเซอร์ ของ Mitsubishi EX นะฮะ EX ตัวนี้ปัญหาคือมันดัง เปิดดังกรอก จะถอดดูว่ามันดังเพราะสาเหตุอะไรนะครับ Mitsubishi Lancer EX ผ่าคอมออกมาแล้วนะครับ ถือว่าภายในก็ถือว่าดีนะครับ ตัวหอยโข่งก็ถือว่าสะอาดไม่มีริ้วมีรอย แต่ปัญหามันดัง ตัวนี้ก็สีสะอาดดี หอยโข่ง ก็ดี ไม่มีริ้วรอย เสียหายนะครับ ดูตามสภาพแล้วก็ถือว่าดีแต่มันดังตัวนี้ดัง เปิดดังก็ ดังลั่นเลย ต้องหาสาเหตุการดังของมันให้ได้ครับทีนี้ ที่ดังมาก อันนี้เป็นระบบสโกนะครับ คอม ตัวนี้เป็นระบบสโก ก็เรียกง่ายก็คือหอยโข่งครับเป็นหอยโข่งมันลักษณะคล้ายกับหอยโข่ง นะครับเขาเลยเรียกคอมหอยโข่ง ส่วนใหญ่เรียกหอยโข่งกันนะฮะ แต่เป็นระบบสโกร ถอดมารู้สึกว่าจะมีเศษเหล็กนะครับเศษเหล็ก ตรงนี้ ที่ล้างไปทีนึงอ่ะล้างไปแล้วยังเอาไม่หมดเลยเศษเหล็กเนี่ย รู้สึกว่ามีเศษเหล็ก ที่ผมก็ล้างไปทีนึงแล้ว มีเศษเหล็กออกมา มันมาจากไหนไม่รู้เศษเหล็ก คราบเศษเหล็ก มีเศษเหล็กนะครับมีเศษเหล็ก ที่เป็นก้อนใหญ่เลยผมล้างออกไปแล้ว เทออกไปแล้ว ไม่ว่าจะออกหมดมีเศษเหล็ก ปัญหาที่นี่คือความดัง แต่มาตรวจสอบดูเฉยว่ามันดังเพราะสาเหตุอะไรนะครับ จะดังลูกปืนตัวนี้หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ลูกปืนตัวนี้ดังก็ เป็นไปได้เหมือนกัน ส่วนอันนี้ อยู่ลักษณะนี้นะครับอยู่ลักษณะนี้ เราตรวจสอบต่อว่ามันสาเหตุมันดังเพราะอะไรเลย รู้สึกว่ามีเศษเหล็ก อยู่ตรงซีล แกนเสียนะครับ แกนเสีย น่ามีเศษเหล็กที่แกนเสียเป็นรอย ธรรมดาต้องเลื่อนๆอย่างนี้ แกนเสียนะครับ แกนเสีย ถ้าแกนเสียอย่างนี้ก็หมดสิทธิ์นะครับ ต้องทิ้งอย่างเดียว หน้ามันดัง อย่างอื่นดีหมด แต่แกนเสีย เปิดมาดังกรอกเลย แกนดีๆต้องเป็นอย่างนี้ไม่ต้องอย่างนี้ถ้ามาอย่างนี้ไม่ใช้ไม่ได้แล้ว มันน่ามีเศษเหล็กแล้วเศษเหล็กมาจากไหนมาจากนี้เอง แกนไม่ดีครับตัวนี้แกนไม่ดี ตอนนี้ต้องหาแกนมาเปลี่ยนใหม่ถึงจะใช้ได้ พวกนี้ดีหมดเสียที่แกนอย่างเดียว เสื้อดี หอยโข่งดีหมด ก็คือตัวนี้ใช้ไม่ได้นะครับต้องหาแกนมาเปลี่ยนใหม่
แต่แกนเสีย
แต่แกนจะไม่มีอะไรต้องหาของเก่าที่มันคอมลูกไหนที่มัน ไม่ดีแล้วต้องดูว่าคอมไหนมีแกนดีๆแล้วเอามาเปลี่ยนตัวนี้ก็จะใช้ได้นะครับ แต่อะไรจะหายาก ต้องหาแกนมาเปลี่ยนใหม่สรุปใช้ไม่ได้ครับตัวนี้ดัง ใช้ไม่ได้ แกนเสีย โอเค